โอ้ คือมาขนลุกเถอะล่ะ ขออย่าเด้อเจ้าที่เจ้าทาง นี่ครับ เป็นรูปหยังรูปงู รูปงู พี่น้องหูบ่ว่าเป็นรูปอิหยัง ทางขึ้นไปภาพเขียนห้าพันปีครับ เข้าไปประมาณหนึ่งกิโลจากทางเข้า นี่มีแต่ทางมอเตอร์ไซค์เข้ามาครับนี่ ช่วงนี้หน้าเฮ็ดครับ เพิ่นก็พากันมาหาเฮ็ดหลายหลายครับ ทางมอเตอร์ไซค์แล่น ผู้ทางคือบ่ยากแต่ล่ะ เนาะ ใหม่ลมขวางทางครับ เอาเว้นไว้ทางนี้ครับเลย พูนนะครับทาง ภาพเขียน ทางมาหยาครับ เป็นสถานที่ที่ บ่ค่อยมีคนมาครับ ขอรถจอดกันเด้อครับ นี่ครับจะเป็น ป่าโล่งๆแบบนี้ครับ ทางพุ่นนะครับ ทางพูนจะมีภาพเขียนอยู่เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ ภาพเขียนห้าพันปีอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง บางคนบ่ทันหูเด้ ว่าหมองนี้ โอ้ คือมาขนลุกเถอะล่ะ ขออย่าเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ขออย่าไทยทำรายการ ให้พี่น้อง เพิ่นได้รับชมครับ ทางไปกันเนี่ย มีคนมาเที่ยวบ่คือเอาหินมาตั้งแล้วนี่ นี่ครับ มีคนเอาหินมาตั้งแบบนี้ นี่ครับ ทางนี้ครับ อยู่ นี่เลยใต้หินนี่เลย บ่ค่อยมีไผรู้จักครับ มีอ่านป้ายประกาศไปด้วยพี่น้อง ห้ามขีดเขียน ขูดลบทุบหรือทำการใด เป็นเหตุให้ภาพเขียนประวัติศาสตร์เกิดการชำรุดเสียหายเด้อครับพี่น้อง นี่นะครับ อยู่ใต้ถ้ำนี้ครับ ผมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงครับ มาถ่ายทำเพื่อให้ทุกคนได้หูนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหยังรูปงูรูปงู พี่น้องหูบ่ว่าเป็นรูปอีหยัง นี่ครับเบิ่งไกลๆครับ นี่ภาพเขียนประวัติศาสตร์ ภาพเขียน ห้าพัน ปีอำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งครับ ให้เบิ่งคลิปแหน่นี่ครับมีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแชร์ไปให้คนเพิ่นฮู้ครับว่าทางอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนี่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่ลึกลับคนที่บ่เคยมาบ่เคยฮู้ดอกบางคนอยู่บนบนทะเลก็บ่เคยมาคือกันครับนี่เบิ่งเอาครับเสียงนี้เนาะผมมาผู้เดียวครับ นี่นี่คือห้อยที่เขาจุดไฟครับนี่จุดไฟก็เลยมีควันมีหยังนี่ครับห้อยจุดไฟมานี่จะจุดไฟเด้อครับมาเฮ็ดให้ภาพประวัติศาสตร์มันเสียหายครับนี่ห้อยจุดเลยเอาฟืนมานี่มาลบแดดลบฝนคือกันมาก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเพิ่นครับปล่อยให้เพิ่นอยู่สภาพของเพิ่นแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องนี่ครับ <coughs> ทางก็ยากคือกันทางนี้น่าสิบ่มีหยังแล้วมั้งมีอยู่จุดเดียวครับถ้าคนสมัยก่อนเพิ่นมาเฮ็ดได้จังไดนี่ครับมันจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆพุ่นครับทางเข้ามาครับมอเตอร์ไซค์จอดพุ่นครับป่าไม้กำลังเขียวกำลังงามนี่ครับมันเพิ่นอยู่แบบผาเถิบก็ไข่เต่าครับพี่น้องเต่า แต่ก้อนหินตั้งก้อนนี้ไอ้ตั้งแล้วก็มี แง้มมาหน่อยนึงครับ ข้างล่าง ก็มีเพิ่นเขียนคน สมัยตะกี้เพิ่นใส่หยังน้อเขียนเนาะ นี่ครับมาเบิ่งอีกทีหนึ่งมุ มุดนะครับนี่ หมุดหลักฐาน กรมศิลปากร สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม่นบ่ สองห้าหกสอง ศูนย์สามศูนย์ นี่ครับ กรมศิลปากรเพิ่นมาขึ้นป้ายเรียบร้อยนะครับปักหมุดเรียบร้อย ครับ สำหรับพี่น้อง ท่านใดนะครับเบิ่งแล้วบ่เคยมาก็ลองมาเบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับ กดติดตามช่อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ